สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว Dino Minder นะผมที่แปลงร่างของอาบะเรคิลเลอร์นะผมนี่ อันนี้ก็จะเป็นของมือสองนะผม ระบบไฟฟ้าอาจจะมีรวนหน่อยนะผมของหน้ากากอาบะเรคิลเลอร์นะผม ลองมาลองคอโหมดกันเลยนะผม แปลงร่างก็คือ ดึงขึ้นมาอย่างนี้ ต่อไปเรามาลอง ของนี่เลย ฟึบ แปลงร่างได้ไหม ได้นะผม ต่อไป เราจะลองทุกหน้ากากนะผม ได้นะผมงั้นแสดงว่าอาบาเรคิลเลอร์ได้หมดทุกตัวเหรอ ลองดูลองดู น่าจะได้ทุกตัวแล้วถ้างั้นนะครับผมอย่างนี้ นะ ครับผมแสดงว่าหน้ากากอาบาเรคิลเลอร์ของผมมีปัญหาจริงๆด้วย ครับก็ขอจบการรีวิว อุปกรณ์แปลงร่างของ อาบาเรคิลเลอร์นะผม ไดโนไมเดอร์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบาย